โอ้โหคราวนี้มันเป็น สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะครับผมก็กลับมากันอีกแล้วนะฮะกับการเปิดแพ็คนะครับผมการเปิดการ์ดละกันในเกม eFootball 2024 นี้ครับผมก็ผมเปียกนิดหน่อยนะครับก็เพิ่ง อาบน้ำเสร็จนะครับผมหลังจากที่แมนยูไนเต็ดนะฮะเพิ่งแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกมานะครับผม ก็รู้สึกเซ็งๆยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับตกรอบด้วยนะฮะคือ สิ้นปีนี้เนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับผมสำหรับทีมเรานะฮะก็ถือว่าเละเทะเหมือนกันนะครับใน ฤดูกาลที่2ของเอริกเทนฮากนะฮะแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะมาอัดคลิปในวันนี้นะฮะที่เราอัดคลิปในวันนี้นะฮะเราจะมาเปิดการ์ดกันนะครับผมเป็นไงเราไปดูกันเลยครับโอเคนะครับผมก็เป็นนี่เลยนะครับก็เป็นการ์ดที่เราจะเปิดนะฮะซึ่งที่เราเปิดอยู่แล้วก็คือ Player of the Week นะครับผมก็ เหลืออีกประมาณ 19 ชั่วโมงนะฮะก็จะเป็น Player of the Week ใหม่มาแล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็น Player of the Week ของ European Club Championship นี่ครับก็จะออกใหม่ซึ่งไม่มีแมนยูอยู่แล้วนี่ครับผมก็เพราะตกรอบนะฮะพูดแล้วก็เซ็งๆเหมือนกันนะฮะโอเคแต่ที่เราจะมาเปิดนะครับในคลิปนี้ก็จะมีนี่นะฮะเป็นการ์ด Showtime นะครับอันนี้เป็นการ์ดฟรีนะฮะที่ทาง eFootball แจกมานะฮะ Worldwide นี้ก็เปิดก็ได้ฟรี1ใบเหมือนกันนะฮะแล้วเราก็จะเปิดอีก2ใบนะฮะเพราะว่า coin เรามีแค่นั้นนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นแพ็คของบาร์เซโลนานะครับอีก1ใบนั่นเองนะครับผมก็เปิดประมาณนี้นะฮะอาทิตย์นี้ไม่อยากจะเติมเงินมากนะครับผมก็เอาเป็น การ์ดฟรีไป3ใบแล้วก็ใช้ coin อีก200 coin ละกันนะครับผมมาเริ่มต้นจากนี้ละกันนะครับ Showtime นะครับดีสุดก็จะเป็น โมฮัมเหม็ดซาร่าซอนฮึงมินแล้วก็ เฟเดริโกเคียซ่านั่นเองนะครับผมนักเตะยูเว่นะฮะโอเค ไปกันเลยครับสำหรับใบแรกจะเป็นใครโอ้สวยงามนะครับเนี่ย แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะได้นักเตะ3ตัวท็อปแบบนั้นหรอกครับแบบนั้นมันจะดวงดีจนเกินไปนะฮะ โอ้เปาโลดิบาล่านี่ครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นการ์ดธรรมดาหรือเป็นเฮ้ย เช็คแค่ การ์ดสวย สุดยอดครับผมเปาโลดิบาล่านี่ครับการใช้ได้นะฮะ stat ข้างในก็โอ้โห ดิบาล่าวิ่ง69นะครับท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อจริงๆอันนี้ผมรับไม่ได้นะฮะดิบาล่าวิ่ง69ครับโห เลเวล1ก็จริงแต่ว่าช้ามากนะฮะเป็นการ์ดไฮไลท์นี่ครับผม European Club Selection Attacker นะฮะโอ้โหสวยการ์ดสวยครับโอเคหมดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดหน่อยแล้วกันว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างโอ้มีฟิลโฟเดนด้วยนะครับโอ้พวกนี้เป็นการ์ดไฮไลท์นะฮะดีที่เราไม่ได้การ์ดธรรมดานี่ครับผมถือว่าเราก็ยังคงดวงดีอยู่นะฮะมาต่อมาเป็นการ์ดบาร์เซโลนานะครับผม คือมันใครก็ได้การ์ดนี้นะฮะมันเป็นการ์ดธรรมดานะครับผมบาร์เซโลนาอัปเดตใหม่ไม่เป็นดาวแล้วนะครับเป็นใครเอ่ยเฟรันตอเรสนะครับผมโอเคกดข้ามเลยครับ มันเป็นตัวธรรมดานะครับผม ค่อนข้างจะเฉยๆอยู่แล้วนะฮะ มาต่อมานี่คือไฮไลท์ของเราเลยนะครับผม เราดูนักเตะกันก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีโอเดกาดนะครับผมชูอัลเฟลิกซ์นะฮะคือเป็น2ตัวนี้นะครับที่ผมอยากได้นะฮะที่เหลือก็เฉยๆนะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ที่เหลือก็เฉยๆนะฮะสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะรอดูอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้ว่าจะมีนักเตะเทพๆหรือเปล่านะครับ มาเปิดไปครับใบแรกเป็นการ์ดฟรีนะครับผม จะได้ใครโอ้มีแสงระยิบระยับนะครับผมเป็น lightsaber ได้มาแล้วครับบาเรล่า ก็ถือว่าโอเคนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ stat ก็คือ top ที่สุดแล้วในอาทิตย์นี้นะครับผมบาเรล่ามาต่อมาครับใช้ coin กันแล้วนะฮะ ขอเป็นโอเดกาดกับชูอัลเฟลิกแล้วกันนะครับ2ใบสุดท้ายที่เราจะเปิดโอเดกาดโอเดกาดจะได้หรือเปล่ามาตินโอเดกาด ชูโอ้โหคราวนี้มันเป็น ชูอัลเฟลิกซ์นะครับผมโอ้โหมาแล้วครับ นี่แหละตัวที่เราต้องการคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นแบบมันจะมีดาวแล้วก็ให้ลุ้นยึกยักอันนี้มันเลื่อนไปเลยนะครับผมมันก็จะดูลุ้นแบบโอ้ สุดยอดเลยนะครับชูอัลเฟลิกซ์ โอ้โห คล่องตัวเลี้ยงบอลความเร็วทุกอย่างคือโอเคนะฮะเอาไปยืนกองหน้าก็ได้นะครับผมสำหรับชูอัลเฟลิกซ์ตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดี คุ้มแล้วนะครับผม คือเปิดในคลิปนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับเราโอเคมาต่อไปตัวสุดท้ายขอเป็นมาตินโอเดกาดแล้วกันนะครับถ้ามีเสื้ออาร์เซนอลผมจะใส่เสื้ออาร์เซนอลนะฮะแต่ว่ามีแต่เสื้อแมนยูนะครับผมก็ใส่เสื้อแมนยูแต่มาลุ้นมาตินโอเดกาดจะได้หรือเปล่า ปึ๊บ เป็นใครเอ่ยโอ้โหอิตาลีนี่ครับผมกติ โอ้ เป็น เซนเตอร์แบ็กนะครับผมโอ้ aggressive 91นะครับผม physical contact 90โอ้ไม่ธรรมดาถือว่าประทะได้รุนแรงและหนักหน่วงนะครับผมสำหรับกติ โอเคครับดูผลประกอบการของเรานะฮะก็ได้ดีบาล่านะครับผมการ์ดไฮไลท์ซึ่งสวยที่สุดแล้วนะครับผมที่เราได้ในอาทิตย์นี้นะฮะเพราะมันมีแค่นี้แหละ แล้วก็เป็นเฟรันตอเรสการ์ดธรรมดาอย่าไปนับนะครับบาเลล่าชูอัลเฟลิกนี่ตัวเทพเลยนะครับแล้วก็ กตินะครับกตินี่เอาจริงผมไม่รู้จักนะครับผม
ประมาณนี้นะครับผม
สำหรับอาทิตย์นี้นี่ครับก็รอ เป็นวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะอัปเดตเป็นการ์ดใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่านักเตะ คนไหนจะติด Team of the Week มาบ้างนะครับไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับที่เราจะมาเปิดในอาทิตย์หน้านะครับผมเจอกันอาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครับ